สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้กับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ครับ ก็ขอให้พี่น้องซี่สุขุสุขคนโชคดีเด้อครับผมครับที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมอูน้ำชัยครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องซี่ตามเลขของ ปู่พ่อสำเนียงเด้อครับผมปู่พ่อสำเนียงกับ ผู้เพิ่นที่ว่าปรึกษาตัวเลขกันกับพ่อสำเนียงนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผมครับ พอดีงวดว่างหันครับเพิ่นได้เด้อครับผมเลขล่าง90นี่ ได้เต็มๆเลยครับพี่น้อง0990ครับ งวดนี้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์กันเลยมานำเสนอสู่พี่น้องซี่ครับผม เพื่อ ได้โชว์ได้ลาภนำปู่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปูครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
เก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
เอออาจเจริญพร
ครับอันตอนนี้ปู่เฮ็ดหยังอยู่น้อครับผมมีเสียงอัน
บ่มีหยังนั่งพักผ่อนซื่อๆ
อ๋อ นครครับ
<laughs>
จำได้เนาะปู่เก่ามาเชียร์ที่ไปกันน้ำเชียร์นะครับ
เอาจำได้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 
ครับ พอดีน้ำเชียร์อันค่าตัดคลิปอยู่ก็เลยมาอัดคลิปน้ำปู่ครับผม
อ๋อ เออ
ครับ
เออ
เป็นยังไงปู่ว่างหันงวดว่างหันคือว่าคักคักแท้ครับผมเลขล่าง
เอองวดวันหนึ่งแหละว่าแม่นคักเติบอยู่
<laughs> อยากให้คักคือเก่าเลยปู่ก็เลยมา ตามด่วนเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้สิเป็นแบบคัดกรองแขนๆแล้วนะปู่ครับ
อ๋อ
ครับ ปู่ก็อยู่ดีสำบายดีเนาะปู่
อ๋ออยู่ดีสำบายอยู่
ครับผมถูกครับ
อ่า
อัน ว่าจะโทรไปหาพ่อสำเนียงอันพอดีบริการ ฝากหมายเลขเองนี่นะครับผมก็เลยเอ้า <laughs> เขียนเลยโทรมาหาปู่เลยครับผม
<laughs>
ครับ
เราก็โทรมาขอเรียกอยู่หมู่บ้าน
อ๋อมาคุยเรื่องเลขกันอยู่ ครับ
แม่นแต่เราย่างบ่ได้ไกลเรา ขาบ่มีแห้งแล้ว
โอ้ครับผม
แต่พอย่างได้
ตั้งแต่รถจักรยานล้ม
แต่ ตั้งแต่รถจักรยานพาลม
ครับ แต่ว่าปู่กัน ไปบิณฑบาตกันนั่นกันอยู่ติครับผมไปทำคุณอยู่บ่ครับ
เห็นผ่านหน้าบ้านเราทุกมื้ออยู่
ครับปู่
เออ บางมื้อก็เห็นเรานั่งอยู่หั่นละบางมื้อก็บ่เห็น
<laughs> ครับ
<laughs>
เอามื้อนี้ก็มาเชียร์กันสิมานี่แหละครับปู่ เลขเด็ดคือเก่าบ่ปู่คิดว่า
เออ โอ้ยมันรับรองบ่ได้เนาะของหมู่นี้เนาะ
ครับ <laughs> ตามสูตรนะปู่เนาะ
เออ แต่ก็พอดึงออกได้อยู่แต่มันสิเข้าให้บ่มันมาได้ให้บ่วาสนา
อืมครับผม
เออ
เป็นแนวทางเบิ่งครับ
เออ
เอาเลขบนหรือเลขล่างปูนี่
ขันมันมาตามหลักของมันคือ4ล่าง2บน
สี่ล่าง สองบน
แมน4ล่าง2บน
ถ้าตามสูตรเก่าครับผม
ตามสูตรเก่า บัดนี้มันงวดนี้มันงวดที่แล้วนี่มันดับมันมา0กับ1มันดับ1 มันเลยเหลือ0ล่างตัวเดียวมันเลยเล่นง่าย
ครับ โอ้ก็เลย แม่น <laughs>
งวดนี้มันมา4กับ2นี่มันไปเอา4ไปดับบนบัดนี้4นี่เป็นเลขล่างมันเป็นเลขล่างอยู่แล้วมันผัดเอาไปดับบน
อ๋อ ครับ
มันก็เลยเป็นล่างอยู่คือเก่า
ไปบนบ่ได้ครับผม
ก็เลย จับใส่0
ครับปู
จับตีใส่0เป็น04ล่าง
04ล่าง
แมน อันนี้เลขบนก็สิมีอยู่3หาง
เอาเลขล่างนี่จักคูปู
ฮะ
เลขล่างจับจักหางนี่
จับหางเดียว
โอ้04หางเดียว
หัวหางเดียว
แต่ว่าเด่นก็คือเด่น4เด้อครับพี่น้องเด่น4 ล่าง
มัน เล่นเด่นได้แค่หางเดียว
<laughs> ครับ
ได้แค่04
ครับปู
เลขบนก็สิมี จับ7มาใส่2ก็มี27ตัวเดียวคือกัน
โอ้27ตัวเดียว
แมน
ครับ
ตกกันบัดนี้ตกกันก็สิมี76
ตัวกัน76
แล้วก็06
06อันนี้
มีซ้ำนี่มีซ้ำนี่มี4หางนี่แหละทั้งหมด
06นี่บนหรือล่างปู
เล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ตัวกันนี่ไปเดี๋ยวทั้งบนทั้งล่าง
แมนแต่27กับ76เนี่ยเล่นบนอย่างเดียว
อ๋อ27กับ76บนอย่างเดียว
06นี่บนล่าง
06นี่บนล่าง ครับ
04ล่างอย่างเดียว
04ล่างอย่างเดียว
แต่เลขเด่นนั่นมันสิมา4กับ2
ถ้า
4ล่าง2บนเลขเด่น
เป็นวิ่งก็ได้เด้อครับผม วิ่งบน 2
อย่ามั่นใจอย่ามั่นใจหลายเด้อ
<laughs> ครับ
ของบ่ได้ผูกได้ล่ามไว้ก็ไว้ใจมันบ่ได้
ครับเอาเลขบนหลายหางครับพี่น้องเนาะตีเป็นน้ำจักหน่อย โอ้ไกลหลายนะปู
หลายอยู่
<laughs> ครับ
เขาเจ้ามาบูชาไปครับบ่ให้บูชาบอกแจกไปเลย
ครับเอาไปเลี้ยงเด้อติ
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไปเกลือเอาไปใครอยากได้จักตัวก็เอาไป
ออกไข่กิน ครับ ครับผม โอ้นี่มีเท่านี้เนาะปูเนาะสี่หางเท่านี้ครับ
แมนแมน
สี่หางเท่านั้นถ้าพี่น้อง FC จัดบนรางกันได้ครับผมมักแต่ว่าปูกับ fix ไปแล้วว่า4อยู่ล่าง2อยู่บนครับผม
บอกคนนั้นเราจะไว้ใจไร <laughs> มันบ่มีหัก
เรียกไว้ ครับผม <laughs> เขาไม่หักครับเป็นแนวทางเบิ่งครับ
เออ
เอา ก็มาเชียร์กะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อปู่
เอาโชคดีเจริญพรเด้อ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมครับ กับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมว่างหันปู่ได้09ครับพี่น้องเนาะตรงๆเลยแล้วก็ที่บอกในคลิปแล้วครับผมเลขปู่ คัดกรองมาแล้วงวดว่าหันก็คือ0กับ1ครับผมคือตัวเด่น0กับ1ปู่ว่า1บ่น่าลงทุนก็เลยเหลือ0ก็เลยได้แขนๆครับผม งวดนี้มา2กับ4เด้อครับผมมา2กับ4ครับ2กับ4แล้วก็2นี่เป็นบนครับผม2นี่ สายบนเป็นบนได้เพราะว่า4ไปบนบ่ได้ครับผมเพราะว่าติดดับปูครับผม4จะอยู่ล่างครับ อันนี้ตามสูตรเด้อครับพี่น้องตามสูตรที่ปู่เว้าว่าหั่นครับ จับคู่ ถ้าเป็นบนก็สิมี27ครับผมเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้อง27 72พี่น้องกลับนำตัวกันคือ76ครับผม แล้วก็06ครับ แต่ว่าเน้นๆก็คือติด2ก็มี27ครับผม ส่วนเลขล่าง4ตัวเดียวก็เลยปู่จับใส่0ครับผมมี04แล้วก็กัน06ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ถ้าสายเลขเด่นหรือว่าวิ่งครับผมปู่ก็ ให้2บนเนี่ยนะครับผมล่าง4ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า เลข24นี่ก็ลงล่างได้เด้อครับพี่น้องลงล่างได้คือกันครับผมเอาพี่น้อง FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ เพื่อปู่ว่า4นี่ไปบนบ่ได้ครับแต่ว่า2นี่ลงล่างได้คือกันครับนี่ก็ เป็นอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องเนาะก็คือ2442ก็มีหลายสำนักอยู่ครับผมที่จับเลข2442ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องนี่ก็มาตามให้พี่น้อง FC ครับผมเพราะว่า งวดว่างหันปู่กับทางบ้านนะครับผมทางอันที่ปู่อยู่ทางวัดแล้วก็เทิงปู่เทิงพ่อสำเนียงเพิ่นก็ได้09อยู่ครับพี่น้องเนาะได้09อยู่ครับเพิ่นโทรมาบอกให้ฟังอยู่ ครับงวดนี้ก็เลยมา นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมครับ ขอเลขปู่มาลงเพราะว่าเพื่อพี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผมบน27กัน7606ล่าง04กัน06ครับผมมีเท่านี้เด้อครับพี่น้อง2บน4ล่างครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง17 กุมภาพันธ์67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ